สวัสดีครับวรุษครับผมวันนี้เรามา Update เทคโนโลยีใหม่ในการรักษาหลุมสิวกันนะเดี๋ยวหมอเล่าให้ฟังว่าคืออะไร อย่างแรกเราประมาณประเมินหลุมสิวก่อนนะครับอ่าอย่างแรกของของอีฟเนี่ยจริงๆจะเหลือเป็นลักษณะ rolling กับ boxcar นะครับหมอจะใช้แสงแบบนี้ในการประเมินจะช่วยให้เห็นได้ชัดเจนดีขึ้นนะครับหลุมนี้ไม่ใช่ของหมอนะอันนี้ไปฉีดสิวที่ไหนมาไม่รู้ บุ๋มเนี่ยนะอ่าตรงอื่นดูดีขึ้นละนะครับหมอก็จะใช้แสง angle light เนี่ยนะครับในการช่วยมันจะเห็นแสงและเงาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่าตรงตรงนี้เนาะนี่นี่เป็นแผลไปฉีดสิวที่ไหนมาไม่รู้เดี๋ยว หน้าดีขึ้นตั้งเยอะละยังไปซนมานะครับครับผม
เดี๋ยวเรามาดูผล
ก็มา Update เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการรักษาหลุมสิวเช่นเคยนะครับ เป็นกลุ่มของ fractional micro needle radio frequency หรือ fractional micro needle อาร์ เอฟ นะครับที่หลายๆคนคุ้นเคยกันอยู่ดีอยู่แล้วก็คือตัว Infini Micro Needle อาร์ เอฟ นะครับแล้วหมอมีตัวใหม่ก็คือตัว Secret Duo นะครับจุดเด่นของเขาคือเป็น fractional micro needle อาร์ เอฟ นะครับแล้วก็มีหัวของ fractional erbium glass หรือว่าถ้าคุณคุ้นอ่ะคือคือพวกไฟสแกน Fraxel อ่ะนะครับตัวนี้เสริมเข้ามาด้วยนะครับเขาจะมีการ study เกี่ยวกับใช้ อาร์ เอฟ กับเลเซอร์เสริมประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยอ่าเราเข้ามาดูนะเขาของเขาเนี่ยจะเลือกเปอร์เซ็นต์ intensity ได้นะครับแล้วก็เลือกความลึกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า จนถึง สามจุดห้า แล้วโดยจะปรับได้ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนี่ล่าสุด สามจุดห้า นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูลักษณะเข็มของเขากัน นี่ลักษณะเข็มนะครับของเขาก็จะเป็นเข็มอ่าจะมีสองแบบ insulated กับ non insulated needle อาร์ เอฟ นะครับอ่านะครับนี่เป็นจะเป็นตัวของ Secret Duo ฝั่ง อาร์ เอฟ นะครับ แล้วก็จริงๆจริงๆเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันอื่นๆ นี่คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Erbium Glass นะครับ Laser ก็คือพวกไฟสแกน Fraxel อ่า non ablative สำหรับคนรีจู อันนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นน่าสนใจก็คือเป็น single needle นะครับ นี่ ชึบเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถต่อเข็มสำหรับทำเป็นแบบ Acne อ่า Acgen อะไรต่างๆ ได้ก็ได้ได้หลาย modality เลย แล้วก็พวกเส้นเลือดจนถึงทำ submental ใช้ no core needle แล้วก็บวก อาร์ เอฟ ตัดพังผืดก็ได้ อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ต่างกับ Infini Microneedle อาร์ เอฟ ยังไง Infini จริงๆก็เป็นของ Rutronik นะครับก็ก็มีมานานละนะครับ ของเขาก็เป็นลักษณะ Microneedle อาร์ เอฟ เหมือนกันนะครับ ของเขาจะปรับได้เป็นเลเวลนะครับอ่าก็จะปรับตรงนี้มันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าความ ความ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 ในการปรับเนี่ย อันนี้อาจจะได้ ความถี่น้อยกว่าของตัว Secret Duo นะครับ อาร์ เอฟ แล้วเทคโนโลยี อีกตัวหนึ่งที่บอกว่าก็น่าสนใจทีเดียวก็คือเป็นกลุ่มของ Fractional Microneedle อาร์ เอฟ คือตัว Secret Duo นะครับเขาจะมีหลายโหมดเลย วันนี้เราจะมาใช้ตัวโหมดของ อาร์ เอฟ ของเขานะครับ
นะคะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม ไหวนะคะ สังเกตว่าเอ่ออย่างแรกเลยคือ ลักษณะของการปล่อยเข็มนะครับจะ smooth กว่านะครับ ครับ หัวพินเขาจะมีหลายแบบนะครับจะมีทั้งหก ยี่สิบเอ่อยี่สิบห้าพินเนี่ยสำหรับบริเวณใบหน้านะครับ ที่ตัวจะมีหกสิบพินด้วยนะครับ มันเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับผม ลักษณะของเขาเนี่ยจะปล่อยเข็มได้ไงสวยมากจึ๊บลงไปเนี่ยเห็นมันจะมีความดึงลังดึง ลงไปเลยอ่ะผิวจะดึงลงไปเลยอะครับเนี่ยเป็นจุดเด่นเลยล่ะ อันนี้นะครับเป็นที่ที่ไปซนมาอ่า โอเค โอเค อันนี้เสร็จด่านอันแรกนะครับหมอก็จะใช้ความลึกที่สองพลังงานที่สองนะครับ เริ่มนะครับหนึ่งสองสาม ร่องแก้มนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับยิ้มมีความสุขไม่ไม่เจ็บเลย โอเค หน้าผากนะครับหน้าผากเราจะใช้แค่ไม่ต้องไม่ต้องหนามากนะครับ โอเคหน้าผากนะครับหนึ่งสองสาม หน้าผากเราต้องดึงด้วย จะได้ช่วยในการ โอเค ของเขาเนี่ยเขาจะมี combine ระหว่างการใช้ non uh, fractional non ablative laser คือกลุ่มของคล้ายๆ fine scan หนึ่ง Erbium Glass นะครับ คือพวก Fraxel fine scan นั่นเองนะครับอ่าเรามา combine กันนะครับ โอเค ลักษณะของพลังงานเลเซอร์นะครับ เนี่ยหมอก็จะ run ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับชึบสาม part นะ โอเค ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับ จะเป็นลักษณะคือเอ่อไม่ได้มีแบบรอยเลือดอะไรมากมายนะครับ เพราะเราเป็นเราเป็น needle อาร์ เอฟ ที่ปล่อยพลังงานลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ
ครับหมอก็นำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมในการดูแลพวกปัญหารอยสิวหลุมสิวแผลเป็นต่างๆอะนะครับด้วยการเขาจะ combine อ่าสองนวัตกรรมก็คือ fractional microneedle radio frequency ซึ่งจะปล่อยเข็มซึ่งมีคลื่นวิทยุอะนะครับหรือที่เราคุ้นๆก็คือพวก Infinity Microneedle อาร์ เอฟ Morpheus อ่าต่างๆอะนะครับที่ที่มาใหม่เนี่ยนะครับร่วมกับการใช้ non-ablative fractional laser ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ non-ablative fractional laser พวก อ่า Fraxel Fine Scan เนี่ยของเขาจะไม่ทำให้เกิด microtrauma zone จะเป็นลักษณะคือ minimal downtime อะนะครับปกติ fractional radio frequency เนี่ยของเขาปล่อยเข็มลงไปเนี่ยนะครับจะลงไปในชั้นผิวชั้นลึก ดังนั้นเนี่ยข้างบนจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ จะแดงบวมๆประมาณสักวันสองวันเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเสริมประสิทธิภาพในผิวชั้นบนด้วยการใช้ fractional non-ablative Erbium glass นะครับ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการใช้ สอง พลังงานนะครับของ อาร์ เอฟ microneedling นะครับ volumetric heating นะครับกับพลังงานของ fractional non-ablative laser นะครับ ซึ่งเสริมประสิทธิภาพกันในทั้งการรักษาหลุมสิวริ้วรอยต่างๆ เส้นเลือดต่างๆ แล้วก็จะมีพวกเข็มพิเศษอีกนะครับผม หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยครับ